กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่ วันนี้กับผมขอหารือไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในประเด็นฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับ กลุ่มข้าราชการหลากหลายวิชาชีพตำแหน่งประเภททั่วไป ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขชุมชน ทันตภิบาลเภสัชรังสีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น คนซึ่งเดิมนะฮะเจ้าที่เหล่านี้เนี่ยจบการศึกษาด้านสาธารณสุขด้วยวุฒิอนุปริญญาจึงถูกบรรจุเป็นเพียงข้าราชการตำแหน่งประเภททั่วไปและได้รับราชการมาหลายปีแล้วจนปัจจุบันนี้เจ้าที่เหล่านี้เป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าฝ่าย ต่อมานะครับหลักสูตรสาธารณสุขเนี่ยเปลี่ยนเป็นให้เรียนจนจบวุฒิปริญญาตรี ทำให้คนที่จบใหม่นะครับ เข้าทำงานเป็นลูกจ้างกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการจึงเป็นลูกน้องของรุ่นพี่เหล่านี้ที่เป็นข้าราชการสายทั่วไป ภายหลังนะฮะ เมื่อผ่านโควิด รัฐบาลและรัฐมนตรีสาธารณสุขอนุมัติการบรรจุข้าราชการใหม่ สี่หมื่นห้าพัน อัตรา บรรดาลูกจ้าง ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการสายวิชาการเลยซึ่งต่อไปก็จะแซงหน้ารุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้างานต่อไป เจ้าที่ประเภททั่วไป หนึ่งหมื่น คนนี้ เป็นกองหน้าในการนำรุ่นน้องและนำอสมในการต้านภัยโควิดแต่สุดท้ายเจ้าที่เหล่านี้ไม่ได้รับขวัญกำลังใจอะไรเลยฝนจึงตกไม่ทั่วฟ้าครับผมขอเรียกร้องท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขช่วยทำให้ฝนตกทั่วฟ้าโดยดำเนินการอนุมัติให้ข้าราชการประเภททั่วไปที่ปัจจุบันนี้ได้เรียนจบปริญญาตรีด้านสาธารณสุขแล้วให้ดำรงตำแหน่ง ประเภทวิชาการได้เป็นกรณีพิเศษเนื่องจากการต้านภัยโควิด โดย ขอรับอัตราเงินเดือนเท่าเดิมใช้เลขอัตราเดิมโดยกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องใช้งบประมาณเพิ่มแต่อย่างใดครับขอบพระคุณครับ
ครับ